เป็นคนทานอาหารไม่เป็นเวลาค่ะ มีการจุกแสบกลางอกมากและทรมานค่ะ พอทาน ยากรดไหลย้อนก็แค่ทุเลาค่ะ
ผมเป็นกรดไหลย้อนมาปีกว่าแล้วครับ อาการของผมก็ มีอาการก็ปวดแสบปวดร้อนที่ท้องนะครับ แล้วก็ ปวดแสบปวดร้อนที่กลางอก แล้วก็ที่ลำคอก็เสียงแหบเสียงแห้ง แล้วก็มีไอด้วยครับ ผมก็ ดูแลตัวเองมาหนึ่งปีกว่าแล้วครับ ตอนนี้ก็ทานทุกอย่างนะครับ อะไรที่ว่าดีสมุนไพรอะไรที่ว่าดียาอะไรที่ว่าดีผมก็เอามาทานหมด มันก็ไม่ทำให้โรคนี้หายไปจากผม
มันเกิดมีอาการ มึนๆหัวนะครับ แล้วก็ มีอาการคล้ายๆคลื่นไส้ แล้วก็ปวดท้องนะครับ แล้วก็จุกเสียดแน่นตรง คอหอยหน้าอกแล้วก็ลิ้นปี่นะครับ
กรีนเคอร์มิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากขมิ้นชัน ช่วยดูแลผู้ป่วยที่มีอาการกรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ รวมถึงผู้ที่มีภาวะอาหารไม่ย่อย ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจอีกครั้ง
พอทานเป็นมื้อวันแรกนะคะ ก็รู้สึกอาการดีขึ้นค่ะ อาการที่เคยเป็นจุกกลางอกแสบหายใจไม่สะดวก ก็อาการก็ดีขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้ก็ที่เคยเป็นก็ไม่เป็นแล้วค่ะ
หลังจากที่ผมทานไป หนึ่งกล่องกับหกแคปซูล อาการผมก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับ ก็ ผมทำงานได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ มีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วผมคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้น เอาอยู่ครับสูตรนี้
ผมทานอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ อาการในส่วนที่มันแน่นจุกตรงคอหอยหน้าอก แล้วก็ลิ้นปี่เนี่ย มันก็ทุเลาลงไปเยอะเลยครับ อาการต่างๆที่เกิดขึ้น ในส่วนของการจุกแน่นนั้น ระหว่างวันที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็หายไป ก็คิดว่าจะทานต่อไป เชื่อว่าจะทำให้อาการต่างๆคงจะต้องดีขึ้นและหายได้
ปรึกษาปัญหาสุขภาพและโรคกรดไหลย้อน คลิกหาเรา